สวัสดีค่ะมาพบกับรัชนีอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่วัดกวนบุ่นเหมือนเดิมนะคะเราจะมาอัปเดตความคืบหน้าที่วัดกวนบุ่นนะคะ ไปดูศาลาไปดูห้องน้ำไปดูกุฏิว่าสร้างไปถึงไหนแล้วนะคะไปตามไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มดูกันเลยนะเริ่มดูกันเลยเริ่มจากศาลาก่อนเนาะศาลาก่อนดีกว่าใกล้ตรงนี้ที่สุดนะคะ ศาลานะคะ หลังจากที่ทำฝ้าทำอะไรเสร็จเรียบร้อยทอดกฐินเสร็จเรียบร้อยนะคะก็ ปูกระเบื้องนะปูกระเบื้อง นะคะปูกระเบื้อง ฟึบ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 นี่ค่ะกระเบื้อง ปูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระเบื้อง ทางเจ้าภาพกระเบื้องก็ได้มาทำพิธี ทำการถวายแล้วเนาะถวายกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โหแบบ เหมือนศาลาใหม่เลยพี่น้องจ้าทั้งฝ้าทั้งพื้นใหม่ของใช้ก็ใหม่พี่น้องค่ะ นี่ค่ะอยากให้ถ่ายดูรอบๆนะแต่ว่า กุฏิล็อกนะคะเราก็เลยต้องยื่นมือมาถ่าย <laughs> ข้างในไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร วันนี้พระอาจารย์แกไม่อยู่ อยู่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็ถ่ายอย่างนี้เอาเนาะ เพราะว่ากุฏิล็อกวัดล็อกศาลาล็อกศาลาล็อก เดี๋ยวเราเดินไป ดูข้างหลังศาลานะคะ ก็เห็นไหม FC เห็นตรงนี้ไหม นี่ค่ะอันนี้นะ นี่ค่ะที่มีเสาสี่เสาตั้งอยู่เห็นบอกว่ารื้อเมื่อเช้านะรื้อเมื่อเช้าว่าจะรื้อแล้วก็จะปรับดินปรับอะไรใหม่ของพระอาจารย์นี่แหละนะพัฒนาวัดกันต่อไปค่ะพวกเรา สองคนพัฒนาวัดกันต่อไปจ้ะ นี่ค่ะรื้อออกแล้วตรงนี้เห็นว่าจะปรับเนาะ น่าจะปรับดินตรงนี้ให้มัน เสมอกับฐานมั้ง นะจ๊ะ นี่ค่ะ ไปดูกุฏิกันต่อนะคะ ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วกุฏิ ทำอะไรนาย นั่งเล่น <laughs> คนนึงอันนี้ลูกช่างอ่ะถ่ายติดกล้องไหมติดกล้องไหมคนนึงก็ดื้อดื้อคนนึงก็เล่นตะเกียบคนนึงก็เล่นดูโทรศัพท์ คนนี้อยู่ไม่เฉยอ่ะ นั่งเล่นดินอ่ะคนนี้ก็ ดูแต่มือถือ แล้วแต่เนาะสไตล์ใครสไตล์มันนะ นี่
เมตรใช่ไหมยืดออกมาเมตรหนึ่ง
ขึ้นโครงหลังคาแล้วค่ะกุฏิ
บันได
มา บันไดมาครับนิดนึง
หาพักตรงนั้นเลยเนาะ พักแล้วก็ลงนี้เนาะ
บันไดกับแม่ได้แล้ว
อืม
เขาเรียกกำลังใส่อะไรใส่ทำโครงหลังคาเนาะ
แต่
ตั้งแต่ กำลังใส่เปนั่นแหละ
จะได้มุงหลังคาแล้ว
โอ้บายแล้วมั้ง ใส่ชิบายชิบายอ่ะโทรศัพท์ไปไหน นี่ค่ะโอ้โหสวยงามใหญ่โตอลังการ <coughs> ไปดูห้องน้ำกันต่อกำลังปูกระเบื้องห้องน้ำแต่ว่าลงไปไม่ได้อะเพราะว่าช่างปูกระเบื้องแกเปิดเพลง <laughs> เดี๋ยวเราจะซูมดูเนาะ นี่ค่ะ เหล็กพร้อมทุกอย่างอะพร้อมทุกอย่าง หลังคา มาส่งแล้วนะคะเมื่อวาน เขามาส่งตอนเย็นเห็นว่าสั่งตอนบ่ายๆตอนเย็นก็มาส่งละ เราไม่ได้อยู่ถึงเย็นไงเมื่อวานก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ FC ดูนะ มาแล้วนะคะหลังคาสีฟ้า ไอ้สีน้ำเงินสีน้ำเงินสีฟ้า หลังคาสีน้ำเงินเห็นพระอาจารย์ก็บอกว่าเอาสีน้ำเงินจะได้เรียกเงินเรียกทองว่าสั้นนะคะ สีน้ำเงินสีน้ำเงิน นงค่ะช่างกระปูกระเบื้องอยู่ข้างล่างแต่ว่าช่างเปิดเพลง เลยไปไม่ได้เลยไปไม่ได้กลัวติดนะ เดี๋ยวเราจะส่องไปจากทางนี้เนาะเดี๋ยว หามุมนิดนึงหามุมนิดนึง นู่นค่ะช่างกำลังปูกระเบื้องอยู่ข้างล่างเลยนะคะ ขออนุญาตซูมนะจ๊ะนู่น ทำตามวัตถุประสงค์ของ FC ทุกท่าน นี่ค่ะ สองนี้ดีกว่าเนาะ น่าจะปูห้องแรกอยู่เลยนะคะเนี่ย น่าจะเป็นห้องแรกที่เขาปู เสียงนกร้อง จิบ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 เชีย นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศบอนอื่นกันบ้าง ช่างกำลังทำงาน ดูมะขามอ้าวโอ้โหมะขามอ่อน เป็นตาเอาน้ำ ปลาจ่อมมาจิ้มเนาะละลาย ปลาจ่อม วันนี้เราว่าเราจะเข้าไปใน เตางอยอีกแล้วค่ะไป <laughs> เอาไม้แย่ๆที่ FC บูชาไปส่งให้นะคะเพราะว่า ก็มี FC บูชามาเรื่อยๆเราก็เอาไปส่งให้เรื่อยๆนะคะจะไปเตางอยไปซื้อน้ำ <laughs> ปลาหวานอะไรนะ กะปิน้ำพริกกะปิอะไรที่เอามาจิ้มมะม่วงอ่ะ เก๋ อันนี้ฝักอ่อนๆเห็นแล้วกลืนน้ำลาย FC ว่าเปล่านี่ ฝักอ่อนเนาะ เมื่อก่อนกินนะแต่เดี๋ยวนี้มันกินไม่ได้แล้วเพราะมัน เสียวฟัน ภาษาบ้านฉันพูดว่ามันเคล็ดฟันอะ เนาะมันเคล็ดฟัน กินไม่ได้ เคล็ดฟันมากนะเคล็ดฟันมาก บริเวณวัดก็นึกว่าเนาะเงียบเนาะ เงียบเนาะวัดเนาะไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวเนาะ FC เนาะ เงียบเงียบเงียบเนาะอ๋อก็ช่วยส่งเหล็กช่าง วันนี้ก็อาจจะมี FC ถามนะคะว่าทำไมเราไม่ไป น้ำท่วมช่วยคนน้ำท่วมเนาะ ก็จะตอบเหมือนเดิมค่ะว่าเรา <laughs> ทำวัดกวนบุญนะคะก็มาช่วยช่าง ส่งของเนาะ อยู่ตรงนี้เราก็ทำบุญได้บุญเหมือนกันค่ะนั้นก็ไปก็ได้บุญอยู่ตรงนี้ก็ได้บุญค่ะอยู่ตรงไหนก็ได้บุญเหมือนกันนะคะ เราก็มาสร้างกุฏิให้วัดนะคะ ทำความดีไว้เยอะๆค่ะชีวิตคนเรามันสั้นนะคะอย่าคิดเยอะอันนี้บอกตัวเองนะบอกตัวเองว่าอย่าคิดเยอะ <laughs> เป็นคนที่ชอบคิดเยอะ เพราะฉะนั้นก็อย่าเยอะมากนะคะ ชีวิตคนเรามันสั้นทำความดี เอาไว้เยอะๆนะคะสะสมเอาไว้ อันนี้ก็คือความดีของเรานะคะทำบุญทำความดี มาดูแลการ สร้างกุฏิวัด เป็นสะพานบุญให้กับผู้มีจิตศรัทธาหลายๆท่านนะคะ อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้รัชนีขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ